แล้วเวลาที่ทรงพระดำเนินป่าเป็นระยะเวลายาวนาน ทหารเสือเหล่านี้เราเรียกทหารเสือ ไม่ได้หมายความว่าเขาเก่งกลุ่มที่มาถวายอารักขาเก่งกว่ากลุ่มอื่น แต่ว่าซาบซึ้งในน้ำใจเขาว่าเขาตรึงอยู่ที่ชายแดนเป็นเวลานาน พอเวลาที่พักแทนที่จะได้กลับไปหาครอบครัว อาสาสมัครที่จะมาถวายอารักขาเวลาเสด็จที่อันตราย อันนี้ถึงได้เรียกว่าทหารเสือ อันนี้เห็นเขายืนเหม่ออยู่ มองไปทางเขาทางโน้นก็นึกถึงว่า เขาต้องนึกถึงเพื่อนของเขาที่เสียชีวิตแล้วเสียชีวิตอีก
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อไปนี้โปรดเตรียมเคารพธงชาติ เวลา สิบแปดนาฬิกา